วัยรุ่นยุค เก้าสิบ ห้ามพลาด สองหมื่นเก้าพัน บาท เครื่องยนต์แน่น ๆ ไม่เคยติดแก๊ส อุปกรณ์ทุกอย่างสมบูรณ์หมด เครื่องยนต์สี่สูบเรียงวางขวางแบบขับหน้า อุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างที่เป็นพลาสติกพร้อมใช้งาน เลเวลที่คานอยู่ครบหมดเลยนะ ซับในมอกงมอกอเพจเดิม เลขสีคมๆ ฝากระโปรงหน้ามีเลเวลด้วย ฝาท้ายไม่เคยแกะไม่เคยถอดที่สำคัญ ไม่เคยติดแก๊สด้วย ทำสีอย่างเดียวจบเลย ล้อแม็กเดิมโรงงาน ระบบห้ามเบรกได้มาดิสคู่หน้าข้างหลังเป็นดัมฝาท้ายอยู่ครบหมดนะ โลโก้โตต้าตรงกลางตัวใหญ่โซลูน่าตรงรุ่น เครื่องยนต์พันห้าร้อยซีดูฝาท้าย อ่า น็อตไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะ ย้ำให้อีกทีหนึ่งเลย เดี๋ยวมาดูภายในหน่อย ภายในคันนี้เดิมมาก ใครเอาไปทำเดิม ไปทำ restore เก่าเก็บก็ได้ดูสตาร์ทที่เดียวติดเลย เลขไมล์แสนห้าหมื่นกิโล ไมล์แท้มือเดียวป้ายแดง วิทยุเดิมจากโรงงานเมื่อ ยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะ เป็นเทปตลับนี้ แถมตลับเทปให้ด้วย เอาไปฟัง ฟังได้ทุกแผ่นทุกม้วนเลย ด้านหลังก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานแต่เป็นมือหมุนนะ กระจกไฟฟ้าได้มาคู่หน้าคู่เดียว ออโต้บานเดียวฝั่งคนขับ ใครที่สนใจซื้อไปเก็บหรือซื้อไปใช้งาน สองหมื่นเก้าพัน ลุย